เทศบาลจังหวัดพิษณุโลกเองครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่รับประสบปัญหาแต่มีการช่วยเหลือครับซึ่งทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 นำทหารจิตอาสาพร้อมรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อนครับ รถขนาด 2-3 หมื่นลิตรนี่แหละครับที่จะพาไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนำโดยจิตอาสาและกำลังพล โดยพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 นำทหารจิตอาสาภัยพิบัติพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายน้ำสะอาดหมายถึงน้ำอุปโภคนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนโชควัฒนาหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่ได้รับผลกระทบจากการท่อส่งน้ำประปาชำรุดอยู่ระหว่างการซ่อมแซมทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและการแจกจ่ายน้ำเนี่ยแหละครับจนกว่าระบบของประปาเทศบาลนครพิษณุโลกนั้นแล้วเสร็จดังนั้นเนี่ยหน่วยงานเองไม่ว่าจะเป็นของทางด้านมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
39 หรือว่าอปท.ในพื้นที่เดี๋ยวจะว่าไม่บอกกล่าวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมพบเห็นที่ผ่านมาเนี่ยหลากหลายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดับเพลิงเองเลยนะ
ค่ะ
นำรถดับเพลิงเนี่ยออกมาแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนทางด้านอปท.ในพื้นที่ไม่สังกัดเลยว่าในพื้นที่ใด เดือดร้อนที่ไหนแจ้งเสร็จเอาไปให้เลยเพราะว่าน้ำใช้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานน้ำไฟถ้าขาดไปลำบากนะครับ
ลำบากแน่นอนค่ะการแจกจ่ายในครั้งนี้แจกจ่ายไปจำนวน 18,000 ลิตรค่ะมีประชาชนได้รับประโยชน์ 40 ครัวเรือนโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 ได้สนับสนุนรถบรรทุกน้ำทหารจิตอาสาภัยพิบัติเพื่อส่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคใช้ในครัวเรือนนี่แหละค่ะไปเติมแจกจ่ายให้กับประชาชนตามพื้นที่ในตำบลบ้านคลองบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะก่อนที่เขาจะซ่อมท่อประปากันจนสำเร็จค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าระบบของการกรองน้ำประปาเนี่ยถึงขีดสุดเลยนะฮะเพราะว่าน้ำต้นทุนที่มาจากแม่น้ำน่านเนี่ย
ค่ะ
แดงและขุ่นข้นมาก
มากๆค่ะ
ทำให้ระบบของการผลิตน้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลกเองเนี่ยต้องมีการระงับเพื่อล้างบ่อครั้งใหญ่
ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าคลีนท่อต่างๆให้เพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำประปาสะอาดกันอันนี้ต้องขอให้กำลังใจของทางด้านเทศบาลนครพิษณุโลกด้วยว่ามีการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ในคราวนี้เนี่ยเกิดจากการท่อชำรุดต้องขุดและวางแนวท่อใหม่ดังนั้นต้องขออภัยแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับว่าในคราวนี้เองเนี่ยขออดทนนิดนึงทางหน่วยงานราชการเองเนี่ยจะเอารถไปแจกน้ำให้ในเบื้องต้นไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ